TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาอธิบายเรื่องการใช้ ซับทริม สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ คำสั่ง ซับทริม นะครับ เราจะใช้ในการตั้งค่า servo เพื่อให้มันได้ตรงกลาง ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเวลาที่เราติดตั้ง servo มานะครับ เข้ากับตัวเครื่องบินเนี่ย servo เนี่ยเวลาเราติดตั้งเนี่ยก็จะมีทั้งแนวนอนอย่างนี้นะครับ แล้วก็แนวตั้งก็แล้วแต่ แต่ปกติเนี่ยเราจะตั้งขาตัวนี้เราเรียกว่าขา arm เนี่ยให้ตรงได้ฉากแบบนี้นะครับ จะต้องตรงแบบนี้ ทีนี้กรณีที่เราติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย สมมติว่าเราใส่เข้าไปอย่างนี้ เนี่ย มันไม่ตั้งฉากนะฮะ มันไม่เป๊ะ เพราะว่าเวลาเราโยกเนี่ย มันจะต้องไปซ้ายกับขวาเท่ากัน ทีนี้ถ้าตรงกลางเขาไม่ตั้งฉากเนี่ย เราก็สามารถใช้คำสั่ง ซับทริม ได้นะครับมาดูวิธีการกัน ดูตรงนี้นะครับ ปกติเราก็จะมีคำสั่ง ซับทริม ในเมนูทุกๆรุ่นนะครับ ก็จะมีคำสั่ง ซับทริม อยู่แล้ว เราก็ไปที่เมนู ซับทริม ซับทริม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าตัวนี้นะครับ ตัว servo ที่เราต่อตัวนี้เป็น servo สำหรับอะไร ซึ่งตอนนี้สมมติผมต่อไว้ช่อง aileron ช่องที่ 1 นี่นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ ซับทริม หาคำว่า aileron ตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราจะกดบวกหรือลบแล้วดูขา arm ตรงนี้นะครับ จะลองกดบวกให้ดูก่อน ดูขา arm นะครับ เห็นไหมฮะ ขา arm จะค่อยๆค่อยๆขยับลง ซึ่งมันผิดทาง มันควรจะอยู่ตรงกลาง เราต้องการให้ตรงแบบนี้ เราก็กดไปอีกทิศทางหนึ่ง พอเราได้ตรงตรงนี้เสร็จเนี่ยก็ถือว่าจบงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นที่เวลาเราเล่นเนี่ยพอเราโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยเราก็จะได้องศาเปิดซ้ายเปิดขวาที่เท่ากัน แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะตรง 90 องศาเป๊ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้น็อตล็อกตัวขา arm ได้เลย แค่นี้เองง่ายๆนะครับคำสั่ง ซับทริม เอาไว้ในการปรับตั้งขา arm servo อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ